สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามอภิญญาร้อยแปดแห่งเมียนมานโอรันริก ที่กัมพูชามีการพบปลาโบราณขนาดใหญ่ การมาถึงของปลาขนาดยักษ์ที่ว่านี้ทำให้ฉันเริ่มตระหนักว่า หรืออาการทนต่อโลกใต้บาดาลของเหล่านาคาและสัตว์น้ำโบราณสมัยยุคกลางกัมพูชาจะถึงกาลพลีชีพ แต่เอาละมันมีภาพจำอยู่เรื่องหนึ่งสมัยที่ฉันเคยสำรวจแม่โขงตอนบนของกัมพูชา บริเวณที่เรียกกันว่ากระแจะและอำเภอสมโบ ที่นี่เราพบปลาโรมาอิรวดี หรือไตรปิโสดในภาษาเขมร สัตว์สายพันธุ์เลี้ยงลูกด้วยนมที่พบบริเวณแม่น้ำแม่โขง อิรวดี และบริเวณปากแม่น้ำชายฝั่งที่ผสมกันระหว่างน้ำจืดและน้ำกร่อยของไทย แต่วันนี้เราไม่ได้พาคุณเดินทางไปพบกับปลาไตรปิโสด เพราะเราจะพาคุณไปพบกับการทำเนสาดหรือการประมงของคนสมัยยุคกลางเมืองพระนครธม ทีนี้อย่างที่ทราบดีว่าท่านผู้ติดตามก็คงจะเคยเห็นภาพสลักปราสาทนครธมหรือเมืองพระนคร ภาพสลักนูนต่ำของปลาเป็นจำนวนมาก และปลาเหล่านั้นได้เข้าสู่ในวิถีชนยุคกลางยุคนั้นอย่างไร ออกจะเป็นเรื่องที่น่าทึ่งอย่างมากว่าในสมัยยุคกลางมีการพบสัตว์น้ำจืดประเภทปลาเป็นชนิดปลาฉลามในเขตน้ำจืดตนเลสาบ และปลาฉลามดุร้ายเช่นฉลามฟันเลื่อย บนภาพสลักประติมากรรมนูนต่ำที่ปราสาทนครวัด ต้องขอบคุณนักจารภาพสลักหินยุคกลางที่ได้ทำหลักฐานเหล่านี้ไว้ เนื่องจากปลาทั้งสองชนิดนี้ได้สูญพันธุ์ไปแล้วในปัจจุบัน และไม่ปรากฏอยู่ในแม่น้ำโขงมานานแล้ว เป็นที่พบกันว่าปลาทั้งสองชนิดนี้คือปลาฉลามทั่วไป และปลาฉลามฟันเลื่อยนั้น ปัจจุบันเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มหรือมหาสมุทร คือวิวัฒนาการของระบบนิเวศแต่สมัยยุคกลาง แสดงว่าสัตว์น้ำเค็มบางประเภทในปัจจุบันเคยมีวิวัฒนาการเป็นสัตว์น้ำจืดในสมัยยุคกลางมาก่อน ในส่วนที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำสมัยนครวัดนครธม มีการบันทึกเฉพาะปลาบางชนิดเนี่ยมีขนาดความยาว เท่ากับกึ่งความยาวของลำเรือนะคะ คือจับปลาขึ้นมาแล้วก็ใส่ในเรือก็แทบจะเต็มลำแล้ว แล้วก็ยังมีสัตว์น้ำอื่นๆ ซึ่งมีหน้าตาประหลาด เป็นสัตว์กึ่งดึกดำบรรพ์อย่างพวกเต่ายักษ์ เฉพาะเท้าของเต่า มีขนาดถึง เก้าถึงสิบ นิ้วเป็นอย่างน้อย เออเฉพาะเท้าขนาดนี้ก็ลำตัวก็จะใหญ่ยักษ์อย่างมาก ถ้ากางมือของเราสุดๆออกไปเนี่ยก็แทบจะเต็มฝ่ามือ หรืออย่างกุ้งก็เป็นชื่อว่ากุ้งปีศาจนี่มีขนาดเท่ากับมังกร มังกรในจินตนาการก็เท่ากับว่ามีรูปร่างใหญ่มากเลยนะคะ เฉพาะจระเข้เมืองนครธมก็มีความยาวขนาด สี่ถึงห้า เมตรเลยทีเดียว ซึ่ง สี่ถึงห้า เมตรของจระเข้นครธมเนี่ยก็เท่ากับความยาวของลำเรือลำหนึ่งนะคะ ที่แล่นไปในแม่น้ำทะเลสาบ อันนี้เฉพาะสัตว์น้ำนะคะ ยังไม่รวมความสมบูรณ์ของสัตว์ป่า หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆ ที่สามารถหาอยู่หากินในผืนป่า พันธุ์พืชหวายเถาวัลย์ครั่งแก่งจันมะเกลือกระวานกรานภู น้ำผึ้งงาช้าง อันนี้แต่ว่าในเรื่องของทะเลสาบที่ให้ผลิตกรรมหรือผลผลิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากฤดูกาลของน้ำท่วมบ่าจากน้ำทะเลสาบ ในฤดูมรสุมมากกว่า สองในสาม แล้วลดลงในฤดูแล้ง คือเฉพาะเรื่องของสัตว์น้ำ ดังที่เราจะเห็นภาพสลักหินที่ให้ความสำคัญต่อวิถีชุมชน ศิลปะการดำรงชีพ ชาวบ้าน การทำมาหากิน เมื่อเทียบกับภาพสลักหินในปราสาทนครวัด ซึ่งเป็นอาณาจักรที่สร้างมาก่อน เราจะเห็นถึงคติความเชื่อที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเทพเทวา การต่อสู้กันระหว่างเหล่ามารและฝ่ายเทพภาพอย่างกวนเกษียณสมุทรการรบการจุติเป็นภพโลก สิ่งที่ดิฉันต้องการจะเล่าคือ หากภาพประติมากรรมนูนต่ำที่ปราสาทนครวัดเป็นเรื่องของการจุติเทพองค์เทวา ชัยชนะขององค์กษัตริย์ ไม่ต่างจากการพรรณนาของการจุติลงมาของเหล่าเทพเทวาจากสวรรค์ ส่วนภาพประติมากรรมนูนต่ำที่บายอนหรือเมืองพระนครยุคหลังกลับเป็นเรื่องสามัญที่เราสัมผัสได้ในวิถีของชุมชน และผลงานของปราสาทนครธมนี่แหละที่เราจะได้เห็นระบบนิเวศของสัตว์ป่าสัตว์น้ำปรากฏตัวอยู่ตามภาพสลักวิถีผู้คนนับว่าน่าทึ่งจริงๆ อย่างที่กล่าวว่าอิทธิพลของทะเลสาบหรือทะเลสาบใหญ่ที่ทำให้เกิดประมวลภาพมันทำให้เราเห็นภาพความอุดมสมบูรณ์ของอาณาจักรแห่งเมืองพระนครเมื่อราว แปดร้อย ปีก่อน ในความสมบูรณ์ของระบบนิเวศนี้ยังส่งผลต่อพลังงาน นักสลักหินยุคกลาง ซึ่งได้สลักปลาชนิดต่างๆไว้มากมาย ในจำนวนนี้ก็มีปลาชนิดหนึ่ง ซึ่งแอดขอนำมาเสนอไว้ ซึ่งมีชื่อเรียกกันว่าไรดำไร ไรหมายถึงปลานะคะ ส่วนดำไรนั้นหมายถึงช้าง หรือปลาช้างนั่นเอง เป็นปลาในความเชื่อของคนยุคกลาง ทำไมเราถึงกล่าวถึงปลาชนิดนี้เล่า ก็เพราะว่าปลาชนิดนี้มีลักษณะตามการพรรณนาว่ามีอยู่ในยุคนั้น คือเป็นปลาที่มีเขี้ยวยาว ปากแหลม ต่างจากปลาชนิดอื่นซึ่งมีปรากฏอยู่ในภาพสลักหิน ทว่ามีรูปร่างหรือลักษณะที่คล้ายกัน ปลาชนิดนั้นมีชื่อว่าปลาเขี้ยวยาว หรือปลาปากแหลมนั่นเอง แต่ทำไมถึงมีคติความเชื่อเรื่องปลาดำไร แล้วปลาชนิดนี้มีอยู่จริงหรือไม่ แล้วทำไมจึงปรากฏภาพแกะสลักที่มีส่วนหัวคล้ายกับเศียรช้างในปราสาทแห่งนี้เล่า ก็คือว่าจริงๆแล้วปลาดำไรเป็นปลาแห่งจินตนาการที่นักสลักหินได้นำไปสลักไว้ ลักษณะมีเศียรเหมือนช้างดำไร
ซึ่งตรงกับปลาชนิดหนึ่งซึ่งมีอยู่จริงในสมัยยุคกลาง สำหรับการสลักปลาพิสดารดังกล่าวมานี้ เป็นไปเพื่อจุดประสงค์หรือคติความเชื่ออะไร ยังคงต้องถอดปริศนากันต่อไป แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาในยุคปัจจุบัน
คือระบบนิเวศที่เปลี่ยนไปทั้งหมดล้วนแต่มีผลต่อปลาโบราณและปลาที่ยังเหลือรอดชีวิต
และนี่คือคำทำนายต่อหายนะในอนาคตที่อาจจะตามมา สำหรับระบบนิเวศของทะเลสาบใหญ่ที่เป็นเหมือนแอ่งทรัพยากรอันอยู่เบื้องหลังการก่อสร้างอารยธรรมขอมนับพันปีที่ผ่านมา
เราคงกล่าวถึงหายนะในอนาคตไม่ได้ถ้าเราไม่เปรียบเทียบถึงอดีตอย่างสม่ำเสมอหรืออย่างน้อยเรื่อยมา เราก็ยังเคยพบปลาขนาดใหญ่หรือปลาโบราณในแม่น้ำโขง
และปลาขนาดใหญ่สายพันธุ์แปลกๆคล้ายปลาโบราณ
แต่ก็เป็นเหมือนห้วงสุดท้ายของระบบนิเวศ
แห่งตนเลสาบที่กำลังส่งสัญญาณบางอย่าง
แม้แต่ชาวเขมรเองทุกวันนี้ก็กำลังเผชิญกับความยากลำบาก ปลาซึ่งเคยเป็นอาหารหลักราคาถูก กลับกลายเป็นของหายากที่ชาวเขมรกำลังจะเผชิญหน้ากับความวิบาก และแม่น้ำโขงที่ถูกทำลาย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าวิตก
สำหรับอนาคตทั้งปลาทั้งคนในภูมิภาคแห่งนี้ แมนเฮย ทางไงนี้ยังขยมสำหรับการพาท่านผู้ชมวนนั่งเรือหาปลา ณ ปราสาทนครธมนครวัด และขอขอบคุณปฏิบัตินิสิตมหาวิทยาลัยโบราณวิทยาที่ทำให้เราเกิดไอเดียในการทำคลิปชิ้นนี้ នាងខ្ញុំសូមជម្រាបលានិងត្រឡប់មកវិញជួបថ្មីថ្ងៃក្រោយសូមអរគុណអ្នកតាមដានទាំងអស់គ្នាขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป